สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องไปซื้อของร้านมือสองเลยค่ะ ยายจะไปดูไอ้รูปภาพ อันนี้มันเป็นปฏิทินเนาะ ยายสิพาพี่น้องไปเบิ่งร้านมือสองเพื่อยายสิไปเบิ่งอัน <laughs> ยายสิพาพี่น้องไปเบิ่งของมือสอง แล้วก็ยายสิไปหาเบิ่งรูปภาพติดผนังอะนะคะ ติดผนังตรงที่ยายนั่งกินข้าวตรงนั้น ยายสิหารูปภาพงามๆมาติดพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อว่าร้านมือสองนี่เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ยายมาฮอดร้านแล้วเด้ แต่รูปเยอะมาก ยายไม่รู้จะเลือกอันไหน แต่ยายไม่อยากได้แบบนี้ ยายอยากได้เป็นเหมือนโปสเตอร์ใหญ่ๆอะ แฟนยายแกบอกว่าเอาแบบนี้ มีเยอะนะคะ เนี่ย โซฟาอันนี้ก็มือสอง ของใช้มือสองหลายๆค่ะพี่น้อง โคมไฟก็มี อันนี้ 400 อุ้ย สวยมากเลยอะ แบบเป็นของเก่าๆนะคะ ยายให้ดู อันนี้มือสองหมดเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม สวยมากเลย Ok, eller? Nei, men hva er det? Det skal ikke bli mørk. Ja. มีเบิดได้ค่ะพี่น้อง มีถ้วย มีอันนี้ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย บางอันนี่ ใครโชคดีได้ของเก่าไปเลยนะคะนี่ เนี่ยเห็นไหม ถูกๆ อันนี้ก็ที่เขี่ยบุหรี่ สวยไหม สวยมากเลยเนาะ มีแต่สวยๆ นี่เป็นของมือสองหมดเลยนะคะ ส่วนมากเขาก็เวลา คนที่อันเก่าๆที่เขาไม่ใช้เขาก็เอามาให้ หรือไม่เขาก็ซื้อถูกๆมา ดูแค่นี้นะ เกือบพันนะคะนี่ ที่นี่นะคะ พวกหม้อ พวกอันนี้ของเก่า ของกระจิกกระจอกวางเทียน สวยมากเลย แต่สวยๆค่ะ เลือกดีๆได้ของเก่านี่มีมูลค่าเลยนะคะนี่ รองเท้าก็มี รองเท้ามือสอง นี่คือตลาดนัดบ้านเฮานี่แหละค่ะเนาะ โอ้ย คู่นี้คืองามแท้พี่น้อง ยายพามาดู แต่ยายไม่ซื้อหรอกรองเท้าเนาะ ไม่รู้ใครใส่มั่ง แต่ว่าถ้าเจอคู่ถูกใจยายก็หยิบเหมือนกันนะ <laughs> นี่ก็จะเป็นของเด็ก ก็ อุ้ย คู่นี้สวย 60 3 680 อุ้ย สวย เบอร์ 38 เบอร์ยายเลยนะดิ สวยมาก ยายก็ได้แก้วพ่วงมาด้วยนะคะพ่วง ยายจะเอา6ใบค่ะ อันนี้แก้วค็อกเทล นะคะ เดี๋ยวมา กระเป๋าก็มีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยอันนี้ก็ของมียี่ห้อนะ แต่มันก็จะเก่าหน่อยเนาะ เนี่ย ตาดีได้ตาร้ายเสีย อุ้ยใบนี้คืองามแท้ สวยไหมคะ มอนเต้ แมนบอยายอ่านถึกบ่ ใบนี้จักบาท30 30 90 บาทเองเด้พี่น้องค่ะ เราคอมือสองเนาะ เดี๋ยววันหลังยายจะมาใหม่ เนี่ยกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยอะ่ะ 80โคนอันนี้ มีแต่สวยๆนะนี่ เดี๋ยวยายมีเวลายายจะพาเพื่อนๆมาเลือกอีกนะ วันนี้ยายแฟนยายมาด้วย แต่ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ คือสำหรับเราเนาะ ซื้อมือหนึ่งก็เนาะ เห็นไหมอันนี้มีแต่งามๆเลยพี่น้อง เลือกได้ของมียี่ห้อก็ได้มียี่ห้อเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยตายเฮ็ดผู้เพิ่นตก เฮ็ดตกแล้วบ่ซื้ออีกพี่น้องค่ะ นี่ใบนี้ก็สวย อุ้ยใบนี้ก็งามพี่น้อง มันจะเป็นเหมือน กำมะหยี่แต่มันเป็นหนังนะ ไม่ใช่กำมะหยี่นะดูใกล้ๆ เป็นผ้า นี่ข้างหลังเป็นหนังเห็นไหม เออสวยค่ะพี่น้องสวยสวย เดี๋ยวมือหลังเฮามายางเนาะ นี่ยายมักตัวนี้ไว้30นึงเด้ เอาตัวนี้บ่ เอากันนะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวยายเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง พี่น้องยายได้อันนี้มา มันกลับหัวบ่ฮึ เดี๋ยวเด้อ มันมีความหมายมากเลยยายไปเห็นยายชอบมากเลยค่ะ อันนี้ ยายบ่แน่ใจว่าพี่น้องกลับหัวบ่เดี๋ยวเดี๋ยวยายต้องถ่ายข้างหลัง เดี๋ยวยายจะถ่ายข้างหลังนะ มันหมายความว่า Be the person you want to meet มันหมายความว่า เธออยากเจอคนแบบไหน เธอก็ต้องเป็นคนแบบนั้นนะคะ อันนี้นะคะ ความหมายดีบ่พี่น้องเนาะ ความหมายดีดี คือเราต้องการเพื่อนที่ดี เราก็ต้องเป็นคนดี คือเราเป็นคนยังไง เราก็จะเจอคนเพื่อนแบบนั้นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากเจอเพื่อนที่ดี เราก็ต้องเป็นคนดีเนาะ เนี่ยยายไปเจอนี่ยายชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายถ่ายอันนั้นให้ดู ยายคิดว่ามันน่าจะกลับหัว เนี่ยค่ะ ความหมายดีมากเลย ยายไปเห็นยายสะดุดตาเลยอันเนี้ย แต่อันนี้ละยายก็ได้มาจากร้านมือสองนะคะ ยายก็จะมาทำความสะอาดหน่อยนึงเนาะ ยายก็จะเอาไปแขวนผนังตรงที่ยายนั่งทานข้าวนะคะ อันนี้ โอเค วันนี้ยายก็มาแค่นี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน